Judgment นะ Six of Pentacles The Emperor Eight of Pentacles นะคะตัวคุณนะคะ Judgment นะคุณเป็นคนที่ คุณเป็นคนปล่อยวางเก่งนะคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะชอบที่จะช่วยเหลือแบ่งปันนะแล้วก็ให้อภัยผู้อื่น ได้เสมอนะไม่ว่า ใครจะทำอะไรให้คุณนะหนักหนาสาหัสอย่างไรนะคุณก็มักที่จะ ให้อภัยนะให้อภัยหรือคุณเองเนี่ยก็เป็น คนที่ชอบทำบุญด้วยการ อโหสิกรรมนะหรือให้อภัยกับผู้อื่นนะคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบอุทิศบุญก็ได้เช่นกันนะ The Emperor เนี่ยคุณเป็นคนที่ มีบุญบารมีมากนะมี วาสนา มีบารมีนะมีอำนาจมีลูกน้องมีบริวารนะคะแล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคุณอาจจะเคยเป็นคนที่สั่งสมนะสั่งสมบุญบารมีมาแล้วนะในหลายๆภพชาตินะเป็นคนที่ทำบุญบ่อยๆนะช่วยเหลือผู้คนอื่นๆอยู่เสมอนะคุณเก็บเล็กผสมน้อยนะทำมาใน หลายๆภพชาติแล้วนะแต่นะภพชาตินี้เนี่ย คุณมีการตื่นรู้มากยิ่งขึ้นนะคุณเข้าใจนะวิธีการให้และรับที่เท่าเทียมด้วยนะคุณจะไม่ได้ให้ใคร แบบ ชนิดที่ว่าจะต้องมาเบียดเบียนตัวเองนะคุณเข้าใจการให้และการรับคุณมีการตื่นรู้มีการ เรียนรู้นะในเรื่องของจิตวิญญาณนะมี การตระหนักรู้นะหรือมีการฟื้นฟูนะความ เขาเรียกว่าจิตวิญญาณเก่าๆนะหรืออำนาจวาสนาบารมีของคุณนะถูกรื้อฟื้นนะถูก ปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะจากการที่คุณ สร้างบุญบารมีในภพชาตินี้นะคะมันจะทำให้คุณไปดึงเอาของเก่านะที่อยู่ในภพชาติอื่นๆนะจนคุณกลายเป็นคนที่สะสมนะบุญบารมีจากอดีตภพชาติและชาติปัจจุบันนะทำให้ชาตินี้นี่คุณเป็นคนที่มีความมั่งคั่งนะเป็นคนที่มีความมั่นคงนะแล้วก็ เป็นคนที่แก่กล้านะในเรื่องของวิชานะวิชาความรู้ด้วยนะ บุญบารมีวิชาความรู้นะและในทุกๆด้านนะ The Emperor เนี่ย มั่นคงนะเป็นนักปกครองด้วยนะเป็นคนที่สามารถจัดการกับปัญหาทุกๆปัญหาและจัดการกับผู้คนทุกๆทุกๆผู้คนนะที่เข้ามาหาคุณได้นะ ไม่ว่าใครจะมาขอความช่วยเหลือ คุณนะมาในรูปแบบไหนนะคุณสามารถที่จะ คำนึงถึงความยุติธรรมนะแล้วก็ให้พวกเขาอย่างเหมาะสมนะไม่ได้ เอารัดเอาเปรียบตัวเองนะหรือไม่ได้เอารัดเอาเปรียบผู้อื่นนะคุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมนะเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วนะทางจิตวิญญาณนะ คุณอาจจะทำงานเป็นนักปกครองนะ เป็นนักปกครอง เป็นหัวหน้านะ เป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะ หรืออาจจะเป็น เกี่ยวกับ ผู้พิพากษาอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะ ตัวคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะ หรืออาจจะเป็นคนไทยนะที่ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะ เป็นต่างถิ่นต่างแดนก็ได้เช่นกันนะ หรือคุณอาจจะมีความเก่งในเรื่องของการใช้ภาษานะ หรือการที่พูดได้หลายๆภาษานะ หรือตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะ มีอาชีพหลายๆอาชีพก็ได้เช่นกันนะ เป็นคนที่ขยันนะ ขยันหมั่นเพียรแล้วก็ มีความสามารถพิเศษนะ คุณมีพรสวรรค์พิเศษนะที่ได้รับมานะ เป็นสิ่งที่ คุณนำมาใช้นะ ให้มันเกิดประโยชน์และนำมาใช้ให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะ ในภพชาตินี้นั่นเองนะ คุณได้รับพรสวรรค์นี้มาอยู่แล้วนะ เหมือนกับว่าภพชาตินี้คุณได้เปิดบารมีนะ เขาเรียกว่าเปิดบารมี เปิดพรสวรรค์ เปิดของเก่าของเดิมนะ ที่เป็นของวิเศษนะ เป็นของดีในตัวของคุณออกมานะ เพื่อใช้ให้มันเกิดประโยชน์หรือเอามาต่อยอดนะ ให้มัน เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะ เป็นลักษณะของการที่ได้เปิดเอาของเก่ามาใช้นะ ของเก่าที่คุณได้รับมานะ เป็นพรสวรรค์ เป็นองค์ความรู้นะ เป็นความสามารถต่างๆนะ สามารถเอามาใช้ได้นะคะในชีวิตประจำวันของคุณนะคะ สิบดาบนะ ไพ่ของสิบดาบเนี่ยที่ผ่านมานะ กว่าที่คุณจะมาเป็น The Emperor นะคะ คุณก็ผ่านเรื่องราวชีวิตที่มันเจ็บปวดนะ ไพ่เป็นไพ่เวรกรรมนะ แล้วก็มีไพ่สิบดาบ คุณอาจจะ เคยนะ ตกอยู่ในสถานะที่ ในเรื่องของวิบากกรรมเกี่ยวกับผู้คนนะ เป็นในเรื่องของผู้คน เป็นในเรื่องของการให้นะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ให้ผู้อื่นโดยที่ ไม่ได้คำนึงถึงตัวเองนะ หรือเขาเรียกว่ารักตัวเองไม่เพียงพอนั่นเองนะ คุณจึงมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการถูกทรยศหักหลังนะ หรือถูกคนรอบข้างเนี่ยทิ่มแทงนะ จนทำให้คุณเนี่ย มีการ เขาเรียกว่า เหมือนคุณน่ะตายแล้วเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ เหมือนคุณ อดทนนะ อดทน คุณเป็นคนที่มีความอดทนมากๆนะ อดทนเกี่ยวกับ สิ่งที่คุณเจอนะ เรื่องราวต่างๆเนี่ย แต่ว่ามันจบไปแล้วนะ มันเป็นเรื่องที่จบไปแล้วนะ แล้วคุณก็มีการฟื้นฟูนะ กลับขึ้นมาเห็นคุณค่าในตัวเองนะ คุณจะ เข้าใจวิธีการให้และรับนะ เพราะว่าคุณเคยมีประสบการณ์นะ เพราะว่า The Emperor เนี่ยเขาเป็นคนที่ มีประสบการณ์เยอะนะคะ กว่าจะมานั่งบัลลังก์นะ กว่าจะเป็นผู้ที่มั่นคงและยิ่งใหญ่มีอำนาจเนี่ย เขาก็ผ่านเรื่องราวต่างๆนะ มรสุมชีวิต หรือวิบากกรรมต่างๆมาเยอะนะ ไพ่ของ <coughs> เจ็ดถ้วยนะคะ ผู้คนที่เข้ามาหาคุณนะคะคุณมองออกนะเพราะว่ามันมีทั้ง ตัวหลอกนะตัวจริงและตัวหลอกด้วยนะคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยไม่ได้จริงใจทั้งหมดนะมีบางคนจริงใจบางคนไม่จริงใจนะคุณจะใช้ประสบการณ์นะประสบการณ์ที่คุณสั่งสมมานะคะมองนะมองทะลุปลุกโป่งมอง เข้าใจนะคะถึงคนที่ เข้ามานะใครเข้ามาเอารัดเอาเปรียบหรือใครเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณนะคะคุณจะรับรู้ได้จากเซนส์สัมผัสและญาณบารมีนะญาณบารมีของคุณที่คุณสะสมมานะคะ คุณเป็นคนที่มี การสะสมนะในเรื่องของ บุญบารมีหรือญาณบารมีของคุณนะคะ ญาณหยั่งรู้ของคุณนะมาในหลายๆภพชาติเลยทีเดียวนะ ไพ่ของ คุณอาจเป็นคนในเครื่องแบบได้นะไพ่ของคิงดาบนะเป็นผู้ที่ เป็นหัวหน้าเป็นนักปกครองนะเป็นคนที่มีสติปัญญามีคำพูดที่มันฉลาดหลักแหลมแล้วก็มีบริวารด้วยนะคุณเป็นคนที่ มีลูกน้องมีบริวารนะคะแล้วก็รัก ลูกน้องรักบริวารมากๆนะแล้วก็พวกเขาเนี่ยก็จะให้การเคารพนับถือคุณด้วยนะคุณเป็นคนที่ วาจาศักดิ์สิทธิ์นะคุณสะสมบารมีมาเยอะนะวาจาคำพูดของคุณนะ คุณแช่งใครไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นจริงขึ้นมาเนี่ยคุณจะติดวิบากกรรมตรงนี้นะคุณอาจจะ มีการปิดวาจามาแล้วนะคะอาจจะบำเพ็ญในเรื่องของการปิดวาจานะคำพูดของคุณเนี่ยสามารถที่จะสร้างชีวิตใครก็ได้หรือทำลายชีวิตใครก็ได้นั่นเองนะ ไพ่ของเด็ก เด็กถ้วยขึ้นมานะ ความรู้ความสามารถของคุณนะคะหรือบุญญาบารมีของคุณสามารถที่จะสร้างสรรค์นะคะสิ่งดีๆนะหรือนะ ไพ่ของไนท์ถ้วยนะคุณสามารถที่จะนำสิ่งที่มันเป็นความสามารถพิเศษของคุณนะออกมาใช้นะในการช่วยเหลือผู้คนได้นะประสบการณ์ดีๆนะ ความรู้ความสามารถของคุณนะรวมถึงคุณเองเนี่ยเป็นผู้ที่ฮิวนะเป็นผู้ที่มีพลังงานที่ดีนะคะพลังงานของคุณเนี่ยสามารถช่วยเหลือผู้คนอื่นๆได้นะคนที่เขาเดินทางเข้ามาหาคุณนะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มีเขาเรียกว่า อาการหนักนะที่เข้ามาหาคุณนะให้คุณได้ช่วยเหลือนะคุณอาจจะทำงานเป็นคนที่ ฟื้นฟูนะเป็นหมอแพทย์พยาบาลก็ได้เช่นกันนะหรือคุณเป็นคนที่ใช้พลังงานใช้คำพูดของคุณนะช่วยเหลือผู้อื่นนะเพราะว่าไพ่ของจัดเมนขึ้นมานะคุณเป็นคนที่ ช่วยเหลือนะเป็น อาจจะเป็นเกี่ยวกับ ทำงานเกี่ยวกับความเป็นความตายก็ได้เช่นกันนะเพราะว่ามันมีไพ่ของสิบดาบขึ้นมานะคุณอาจจะ เป็นคนที่ช่วยเหลือปลดปล่อยนะคะแล้วก็ใครที่เข้ามาหาคุณเนี่ยมักที่จะได้รับพลังงานดีๆกลับไปนะ และคุณสามารถที่จะ นำประสบการณ์นำ เขาเรียกว่า พลังงานนะ พลังงานดีๆของคุณเนี่ยไปช่วยเหลือไปแบ่งปันได้นะ หรือใช้คำพูดนะ เพราะว่าไนท์ไนท์ครับเนี่ยเขาเป็นคนที่ วาจาดีนะ วาจามีเสน่ห์ใช้คำพูดของคุณเนี่ยเพื่อฮิวเพื่อช่วยเหลือคนอื่นๆก็ได้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในพรสวรรค์ของคุณนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์หลายๆอย่างนะนี่อาจจะเป็นหนึ่งในพรสวรรค์ของคุณนะที่สามารถนำมาใช้นะเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นได้นะ ช่วยฟื้นฟูช่วยเยียวยานะคะ ไพ่ของ คิงคัพนะไพ่ของเซนส์และญาณสัมผัสนะ นอกจากคุณนะ จะ เปิดบารมีนะเปิดบารมี แถมคุณยังมีเซนส์สัมผัสที่ดีด้วยนะคะที่ติดตัวคุณมาอยู่แล้วนะ สิ่งนี้นะทั้งอำนาจวาสนาบารมีนะของคุณนะรวมถึงเซนส์สัมผัสของคุณเนี่ยก็ชัดแจ๋วนะเซนส์สัมผัสของคุณแรงนะมองผู้คนแบบทะลุปรุโปร่งนะแล้วก็คิงดาบเนี่ยแม่นยำด้วยนะแม่นยำเด็ดขาดนะตรงประเด็นนะ คุณใช้เซนส์สัมผัสของคุณนะในการทำงานนี้ด้วยนะถ้าเกิดคุณทำงานในการช่วยเหลือคนเนี่ยจะเป็นลักษณะของการฮิวนะโดยใช้เซนส์ใช้สัญชาตญาณใช้คำพูดนะใช้วาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ใช้วาจาที่ มีพลังนะมีพลังงานที่ดีของคุณนะช่วยเหลือนะสร้างสรรค์ สิ่งดีๆให้กับผู้คนนะมันอาจจะเป็นหนึ่งในภารกิจของคุณก็ได้นะเพราะว่าไพ่ของ Judgment ขึ้นมานะคะคุณอาจจะ ทำงานเป็นหมอดูก็ได้นะเป็นนักพยากรณ์ก็ได้เป็นหมอแพทย์พยาบาลนะหรือทำงานที่เกี่ยวกับ คนที่ คนคนที่เขามีอาการหนักๆนะคนที่ เหมือนคนที่ คนตายคนที่ตายแล้วฟื้นอะไรแบบนี้ค่ะช่วยเหลือ พวกเขาเยียวยาช่วยฮิวนะ ไพ่ของ The Chariot นะ Chariot เนี่ยคือเป็นไพ่ของการเดินทางนะคุณอาจจะ มีการเดินทางนะถ้าเกิดใครเดินทางอยู่แล้วนะคะในเส้นทางของภารกิจนะแต่ถ้าใครยังไม่ได้เดินทางในเส้นทางของ จิตวิญญาณนะคุณจะมี แผนนะที่จะต้องเดินทางแล้วนะออกไปช่วยเหลือนะไปแบ่งปันนะไป ใช้พลังงานดีๆของคุณนะเดินทางไปยังสถานที่อื่นๆก็ได้เช่นกันนะไปช่วยเหลือผู้คนที่เขาติดอยู่นะผู้คนต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่นะ หนักๆนะเป็นเคสที่ มีพลังงานที่ สิบดาบนะ พลังงานที่ต้องได้รับการฟื้นฟูนะ คุณอาจจะมีการเดินทางนะ ไปช่วยเหลือพวกเขาหรืออีกในหนึ่งเนี่ย คุณก็เป็นคนที่เดินทางในความฝันก็ได้เช่นกันนะ เดินทางไปช่วยเหลือไปปลดปล่อยนะ ตามสถานที่ต่างๆ สถานที่ที่มีการติดค้างนะ หรือไปช่วยผู้คนที่เขามีบุญสัมพันธ์นะ เขารู้จักกับคุณมาก่อนในอดีตภพชาติก็ได้เช่นกันนะคะ ผู้คนเหล่านั้นเนี่ยก็มีเยอะนะ มีเยอะแยะมากมาย คุณอาจจะ อยู่ๆคุณก็ ฝันว่าคุณได้ไปสถานที่สถานที่หนึ่งที่ ไม่เคยไปมาก่อนนะ แต่คุณรู้สึกว่าคุณคุ้นเคยนะ หรือไปเจอใครที่มีความคุ้นเคยกันในความฝันแบบนี้นะ ไปช่วยเหลือนะ ไปปรับพลังงานนะ หรือไปช่วยปลดปล่อยและปรับสมดุลให้กับพวกเขานะ ได้ หลุดออกหรือได้ไปสู่สถานที่ที่เขาควรที่จะต้องไปนะ คุณมีพลังงานของ พลังงานของคุณดีนะ เป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่นะ เป็นพลังงานของการช่วยเหลือ เป็นหัวหน้านะ คุณอาจจะ ไปกับลูกน้องบริวารก็ได้เช่นกันนะ คุณอาจจะมีลูกน้องไปด้วยนะ อาจจะไม่ได้ไปคนเดียวนะ ไปช่วยเหลือนะ หรือพี่ผู้นำทางนะ คุณอาจจะ ไปกับลูกน้องบริวารนะ ไปช่วยเหลือไปปลดปล่อยเนาะ ทำ บางครั้งการที่เดินทางไปในภพภูมิเนาะ หรือในความฝันเนี่ย บางครั้งมันต้องมีคนไปด้วยนะ ถ้ามันเป็น เขาเรียกว่า ไปในส่วนที่มันลึกลงไปนะ คุณอาจจะจำเป็นที่จะต้องมี เขาเรียกว่าสัตว์เทพนะ มีสัตว์เทพ หรือมีคนที่คอยไปด้วยกันกับคุณนะคะ เป็นบริวารที่คอย ช่วยเหลือ คอยนำทางให้คุณและเขาเนี่ยได้ ปลอดภัยนะ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ คือคุณมี คุณอาจจะมีสัตว์เทพคู่บารมีก็ได้นะ เพราะว่า The Emperor กับ The Chariot คุณมีทหารเอกนะคะ มีคนที่คอยช่วยเหลือและไปคู่คู่กันกับคุณนะ ในการทำภารกิจในความฝันนะคะ และการเดินทางของคุณก็จะปลอดภัยนะ เขาจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับคุณมากๆนะ ซื่อสัตย์แล้วก็คอยช่วยเหลือ คอยแบ่งปัน คอยระแวดระวังให้คุณนะ ลูกน้องบริวารของคุณเนี่ยคอย ระแวดระวังพยานอันตรายนะ คอยบอกทางและคอยบอกข่าวให้กับคุณนะ คอยช่วยเหลือ คอย เป็นสิ่งที่ ดูแลคุณระหว่างการเดินทางให้คุณปลอดภัยนะ หรือถ้าเกิดคุณเดินทางไปในชีวิตจริงเนี่ย ไปตามสถานที่ต่างๆ หรือไปตามเกาะ ไปตามสถานที่ที่มันมีคนตายเยอะๆ หรือมีคนที่ติดค้าง คุณก็จะได้รับการปกปักรักษาดูแลนะ จาก เขาเรียกว่าสัตว์เทพนำทางของคุณนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไปด้วยกันกับคุณนะคะ The High Priestess นะคะ คุณเป็นคนที่ มีญาณบารมีนะ มีเซนส์สัมพันธ์แรงมากๆนะ คุณสามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนได้เยอะมากๆเลยนะ ญาณเซนส์สัมผัสของคุณชัดเจน และคุณเองเนี่ย เป็นไพ่ของหมอดูนะ เป็นไพ่ของ คนที่มีความลึกลับ และตัวคุณเองเนี่ยมีพลังงานวิเศษนะ มีพลังงานลึกลับที่สามารถ ช่วยเหลือนะ ปลดปล่อย สวดมนต์ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์และสวดมนต์นะปลดปล่อยนะ พวกดวงจิตดวงวิญญาณได้เยอะมากๆเลยนะ คุณอาจจะเป็นคนที่อุทิศบุญนะ สวดมนต์แผ่บุญอุทิศบุญช่วยเหลือพวกเขาได้ เยอะแยะมากมายนะ ไพ่ของความคุณอาจเป็นเจ้าพิธีก็ได้นะ เจ้าพิธีกรรมหรือทำพิธีกรรมบางอย่างในการไล่นะ ไล่ดวงจิตดวงวิญญาณด้วยนะคะ แล้วก็ ปรับสมดุลพลังงานให้มันดีขึ้นนะ มีพลังงานบวกๆขับไล่พลังงานลบแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ ไพ่ของ นักบวชหญิงขึ้นมานะ คนที่มีเซนส์มีสัมผัสคุณมองเห็นกรรมของผู้อื่นได้ง่ายๆเลย โดยที่คุณอาจจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์ด้วยซ้ำนะ ไพ่ของไฮโรแฟนต์นะ คุณคือหัวหน้า หัวหน้าองค์กรนะ คือคนที่ศึกษาในเรื่องของธรรมะนะ เป็นนักบวชชายนักบวชหญิงคู่กันนะ คุณอาจจะทำงานกับคู่ภารกิจนะ คู่ภารกิจอาจจะเป็นสัตว์เทพก็ได้นะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณแน่นอนแหละ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะ คอย ช่วยเหลือคอยนำทาง แล้วคุณก็เป็นคนที่เป็นหัวหน้านะ หัวหน้าองค์กร หัวหน้าที่จะเดินทางไปช่วยสิ่งที่มองไม่เห็นนะ เขาเรียกว่าสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่ติดค้าง อาจจะเป็นในความฝันหรือในชีวิตจริงก็ได้เช่นกันนะ ไม่ได้ไปคนเดียวนะ คุณไปไปเป็นคู่นะ ไปเป็นคู่ คู่บารมีนะคะ คู่ที่มีดวงที่ส่งเสริมนะ ช่วยเหลือปกป้องดูแลและซื่อสัตย์ต่อกันมากๆนะ นี่อาจจะเป็นข้อความ เฉพาะนะสำหรับบางคนนะที่ เข้าสู่ภารกิจนะ หรือกำลังจะได้เข้าสู่ภารกิจนะ ไพ่ของ สี่ดาบนะ ไพ่ของการทำสมาธิขึ้นมานะคะ ไพ่ให้คุณทำสมาธิเยอะๆนะ แล้วก็ติดต่อ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารนะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ จากเซนส์ญาณสัมผัสของคุณนะ พลังงานแรงมากๆเลยนะ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารเซนส์สัมผัสของคุณนะ ในความฝันในระหว่างที่คุณนอนนะ และคุณมีการทำภารกิจด้วยในระหว่างที่คุณนอนนะ อาจจะมีการถอดจิตนะ ก็นะ ข้อความวันนี้นะ ใครที่ยังไม่ได้เดินทางเข้าในสายของจิตวิญญาณนะ ไปช่วยเหลือไปแบ่งปันนะ ไปฟื้นฟูนะ หรือ ไปทำพิธีกรรมบางอย่างนะในสถานที่ที่แรงๆนะสถานที่ที่มีคนตายมีผู้คนที่ติดค้างที่มีบุญสัมพันธ์คุณจะได้ทำนะเป็นการเดินทางของคู่ภารกิจ คุณอาจมีสัตว์เทพนะคะนำทางหรือมีบริวารไปช่วยนะแล้วก็คุณจะเดินทางได้ปลอดภัยนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองคุณนะเป็นภารกิจที่ คุณต้องเผชิญหน้านะคุณจะต้องได้ทำแน่นอนนะขอให้คุณเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะขออีกหนึ่งใบให้คุณนะ The Empress ไพ่ของ The Empress นะคะคุณจะ ทำภารกิจนี้ได้เสร็จสมบูรณ์นะแล้วก็ไพ่ของ ความใจดีมีมีเมตตานะคุณเป็นคนที่มี มีพลังยิ่งใหญ่นะมีคู่ของ The Emperor กับ The Empress นะคะแล้วก็มีคู่ของ High Priestess กับ Hierophant ขึ้นมานะคะเป็นคู่ภารกิจตัวจริงนะ คู่ภารกิจที่ต้องทำด้วยกันนะ คู่ที่มีความยิ่งใหญ่นะคู่ที่ คู่ศาสนานะคะคู่ที่ช่วยกันช่วยเหลือปลดปล่อยนะในเรื่องของดวงจิตดวงวิญญาณนะขอให้คุณเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในงานงานนี้มากๆเลยนะคะสั่งสมบุญบารมีเพื่อ นี่คือภารกิจของคุณนะที่ลงมาทำนะ ขอให้โชคดีค่ะ